สวัสดีครับ มาพบกับร้าน ทิว ไบค์ ช็อป ลำปางนะครับ วันนี้มีเจ้า Harley Nightster พันสอง เข้ามานะครับ ตัวรถปี สองพันสิบหก ครับ จดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม แต่งขับสไตล์ครับ ท่อสองออกหนึ่งครับ กองครับ กัน <coughs> อ่ากันนี้มีของแต่ง ท่อแต่งนะครับ พักเท้าหลังแต่งครับ เบาะหลังแต่งยาวครับ มีพิงหลังให้ครับ มีกองครับ มีกันล้มให้ครับ สปอร์ตไฟหน้า สปอร์ตเลี้ยวไฟหน้า อกไก่ด้านล่างมีให้ครับ ชิวเป็นชิว แฮนด์ครับ ทรงขับสไตล์เลยนะครับ พักเท้าด้านหน้าครับ แต่งครับ เดี๋ยวมาลอง test ขับให้ชมครับ โหมดไฟมีสาม สาม step นะครับ มี แดงเหลืองขาวครับ เครื่องยนต์ โอเคครับผมครับ